สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ดอนเมืองครับเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางกันไปที่ฟุกุโอกะนะครับหลังจากไม่ได้ไปญี่ปุ่นมานะครับตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดนะครับตอนนี้เราก็ได้ boarding pass แล้วเดี๋ยวเราจะผ่านตม.เข้าไปนะครับเดี๋ยว เราไปเจอกันข้างในนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะหมายเลขแถวด้านบนนะคะ
นี่ครับ
ขออนุญาตนะคะ 17A ด้านในริมหน้าต่าง 17C ริมทางเดินขออนุญาตนะคะเชิญได้เลยค่ะ
ครับขณะนี้นะครับเราอยู่กันที่ฟุกุโอกะแล้วนะครับถึงญี่ปุ่นโดยสวัสดิภาพนะครับผ่าน ทุกอย่างตม.มาเรียบร้อยแล้วครับเป็นไงครับเฮียเนียวครับนอนในเครื่อง
ไม่ได้หลับเลยครับ
นะครับ
การเดินทางเข้าสู่เมืองฟุกุโอกะ เราจะเดินทางโดยการใช้ shuttle bus นะครับ ให้สังเกตที่ป้าย shuttle bus นะครับ หมายเลข1นะครับ เพื่อที่เราจะนั่ง shuttle bus นะครับ ไปที่ Domestic Terminal นะครับ เมื่อรถบัสไปถึง Domestic Terminal ก็จะจอดใกล้ๆที่สถานีรถไฟใต้ดินพอดีนะครับ จากนั้นเราจะต่อรถไฟใต้ดินสาย Airport Line ไปอีก 2 สถานีเพื่อไปที่สถานีฮากาตะ สถานีรถไฟใหญ่ศูนย์กลางของเมืองฟุกุโอกะนะครับ
ตอนนี้ครับเราอยู่ในสถานีฮากาตะนะกำลังมาแลก JR Pass นะครับเดี๋ยว เราก็จะจองตั๋วรถไฟจากที่นี่ ตอนนี้นะครับก็เกิดปัญหานะครับเราจองที่พักไว้ที่ฮิโรชิมานะครับแต่ว่า รถไฟชินคันเซ็นนะครับของฮิโรชิมาตอนนี้หยุดวิ่งนะครับก็คือเราจะต้องมาดูสถานการณ์อีกราวๆตอนบ่ายหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะไปที่ฮิโรชิมากันได้หรือเปล่านะครับตอนนี้กำลังเซ็งนะครับก็จองตั๋วรถไฟหลายเที่ยวไม่ได้นะครับ
ตั้งแต่จองตั๋วมาไม่เคยเจอแบบ ไอ้นี่เลยนะ อยู่ๆมา cancel อย่างนี้ cancel การเดินรถ
เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มาญี่ปุ่นแล้วก็โดน
เพราะฝนตก
cancel รถอย่างนี้นะครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังติดต่อโรงแรมอยู่นะครับว่าถ้าเกิดเราไปไม่ได้เราจะ ทำยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันอีกทีนะครับ
ครับรายงานสถานการณ์ล่าสุดนะครับก็เจ้าหน้าที่บอกว่าจะสามารถกลับมาใช้ชินคันเซ็นได้เวลา 11:30 น.นะครับเราก็รอดูอยู่ในบอร์ดนะครับว่าเราจะสามารถ ขึ้นรถได้กี่โมงนะครับ ครับในที่สุดนะครับเราก็ เดินทางมาถึงฮิโรชิมานะครับ ตอนนี้ก็เวลา2 โมงกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปที่โรงแรมนะเพื่อเช็คอิน แล้วก็เดี๋ยวไปหาข้าวกินนะครับ ก็ สมบุกสมบันพอประมาณครับกว่าจะเดินทางมาถึงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ
การท่องเที่ยวในเมืองฮิโรชิมาสามารถนั่งได้ทั้งรถรางและรถเมล์แต่ถ้าคุณซื้อบัตร JR Pass มา คุณจะสามารถนั่งรถเมล์หรูบัสที่ชื่อเมปุรุปุ ซึ่งจะวิ่งผ่านสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญๆของเมืองฮิโรชิมาได้
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินผ่าฝนนะครับ เพื่อที่จะไปโรงแรมของเรานะเมื่อกี้เรามาลงป้าย Peace Memorial Park นะครับ แล้วก็โรงแรมของเราอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ก็คือ โรงแรม Hotel My Stay นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็เช็คอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูห้องนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ห้องก็ ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็เป็นห้องนี้จะเป็น ห้องเตียงคู่นะครับ แล้วก็1 sofa bed นะครับ ก็มีทีวีจอใหญ่นะครับ ก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันนะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านข้าวนะครับก็มาหาอะไรกินก่อนที่จะไปเดินเที่ยวในฮิโรชิมานะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวน สันติภาพนะครับฮิโรชิมา Peace Park Memorial นะครับ ก็เป็นสวนที่สร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานนะครับ การ โดนระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมานะครับ ก็วันนี้ก็เป็นสถานที่ที่เหงาๆนะครับ กับบรรยากาศเหงาๆฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูกันนะครับ
ฮิโรชิมา Peace Memorial Park สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์การถูกโจมตีโดยระเบิดปรมาณูจากสหรัฐอเมริกาในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อเดินเข้าไปก็จะพบกับประติมากรรมรูปทรงคล้ายอานม้า โดยภายในจะมีชื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว และเมื่อเรามองตรงเข้าไปก็จะพบกับดวงไฟแห่งสันติภาพ ที่ถูกจุดขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2507 และไม่เคยดับจนถึงปัจจุบัน และใกล้ๆนี้ก็ยังมีอนุสาวรีย์ซาดาโกะที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงเด็กหญิงซาดาโกะซาซากิ เหยื่อที่รอดพ้นจากระเบิดปรมาณู แต่ว่าเธอก็ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวตอนอายุ 11 ปี โดยเธอเชื่อว่าถ้าเธอพับนกกระเรียนครบ 1,000 ตัว เธอจะหายจากอาการป่วย แต่สุดท้ายเธอก็ได้เสียชีวิตลงก่อนที่เธอจะพับนกกระเรียนครบ และปัจจุบันยังมีผู้คนพับนกกระเรียนมามอบเพื่อระลึกถึงซาดาโกะ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของที่นี่ก็คือ Hiroshima Peace Memorial หรือที่รู้จักกันในชื่อ Atomic Bomb Dome เป็นอาคารที่ตั้งอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางของระเบิดปรมาณูมากที่สุด โดยตัวอาคารยังคงเหลือซากปรักผักพังให้เห็นจนถึงปัจจุบัน โดย Atomic Bomb ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์กรยูเนสโกในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2539 เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการทำลายล้างที่เกิดขึ้นจากระเบิดปรมาณูลูกแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และแสดงถึงความสำคัญของการยกเลิกการใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อสันติภาพที่ยั่งยืนของโลก
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ถนนฮอนโดรินะครับ ก็เป็นย่านช้อปปิ้งของเมืองฮิโรชิมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะครับ ว่าที่นี่มีขายอะไรบ้างนะครับ
แซลมอน ผมไม่ต้องมาเรียกกันหรอก นั่งตรงไหนก็นั่งตรงนั้น รู้อยู่แล้วอยู่โซนนี้ก็เดี๋ยวเจอกันแค่นั้น
ก็มีนะครับ มีคนมาเล่น live house นะครับ ก็เปิดหมวกนะครับ ก็ มีสาวๆมาดูแล้วเป็นแฟนคลับนะครับ
ไม่ดมที่มันไป
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ local supermarket นะครับ ก็เสน่ห์ของ local supermarket นะครับ ก็คือมีของให้เราเลือกซื้อมากมายนะครับ มากกว่าของเซเว่นนะครับ แล้วก็มีอาหารแบบพร้อมปรุงสุกที่เรา จะสามารถซื้อกินได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขนมกันนะครับ